สวัสดีค่ะพี่น้องกลับเข้าสู่รายการ MADAM HOY YAI พี่น้อง พักกันหนึ่งอ่ะฝรั่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้องอืม
พี่น้อง พี่น้อง
มาเด้อกินข้าว เรียกพี่น้องกินข้าวมาเด้อ กินข้าว
Oh, put cow inside.
ฝรั่งกินข้าวเหนียวกับหนึ่งหอยแมงภู่พี่น้องอืม
What's that? Stuffed mussel.
อืม นี่หนึ่งหอยแมงภู่ ข่อยตำแจ่วเผ็ดเผ็ดพี่น้อง ฝรั่ง
<laughs>
<laughs> Spicy
เผ็ดเผ็ดมากมาก
เผ็ดมากๆพี่น้อง ฝรั่ง กินข้าวเหนียวเลี้ยงง่ายง่ายจ้ะ กินข้าวเหนียวกับหนึ่งหอยแมงภู่ได้พี่น้องกิน แบบ
Mm, good.
อืม นี่พี่น้อง กินข้าวเหนียวกับหนึ่งหอยแมงภู่
Put inside. Mm, make yummy.
เอาหอยแมงภู่ใส่ในข้าวเหนียวได้จ้าพี่น้องแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม เผ็ด
Mm.
Too spicy?
No, no,
No, no. แก้มแดงเบิด <laughs> แก้มแดงเบิดแล้วพี่น้อง
no. Good.
กูด ฝึกกินแจวจ้าพี่น้องนี่ฝึกกินแจวหนึ่งหอยแมงภู่ พากันลงทะเลจ้ะหนึ่งหอยแมงภู่
Mm.
พากันลงทะเล
Mm. Take out,
ฝรั่งเอา
take out here.
เออ เอาขนมันออกเนาะจ้ะ เก็บมาแล้วก็มานึ่งสดๆได้จ้ะพี่น้อง
Mm. Oi, oi.
เมืองฝรั่ง เผ็ดจ้ะพี่น้องแก้มแดงอองตอง แซ่บไหมฝรั่ง
Mm, แซ่บ
แซ่บ แซ่บ and เผ็ด
แซ่บ and เผ็ด No, no เผ็ด too much.
No เผ็ด too much, but you can eat.
Mm.
mm. You like this?
Mm.
mm. You like and sticky rice?
Mm.
mm.
Mm. I think sticky rice um, no good. I make better.
อ๋อ เพิ่นบอกว่าข่อยนึ่งข้าวเหนียวบ่นิ่มคือเพิ่นนึ่งพี่น้อง
You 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 make too too fast.
เออเพิ่นว่าข่อยนึ่งแข็งเพิ่นนึ่งนิ่มกว่าพี่น้อง <laughs> ฝรั่ง
Hey, look,
ตอนฝรั่งนึ่งข้าวเหนียว
look, look.
เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวรอบต่อไปจะให้ฝรั่งนึ่งข้าวให้เบิ่งเลยจ้ะนี่นี่ นี่
Or maybe uh, no good microwave.
นี่อืมนี่มันพี่น้องจิ้มจิ้มจิ้มอืมโอ้ยอยู่โอ้ยจิ้มเอาเข้าปากจวบเลยพี่น้องแล้วบ่โชว์พี่น้องเลยอืมหอยหวานจ้ะพี่น้องหอยหวานก็มีด้วยจ้ะอืม
I check it out.
อืมหอยหวานอืมนี่จ้ะอืมหอยหวานเลี้ยงง่ายง่ายพี่น้องข้าวเหนียวกับแจ่วก็กินกับไข่ต้มก็กินอืม
I think
ว่ามันว่ามันมันนอกเคยมันนอกอีหลีได้จ้ะ
I think messy.
อืมเอามือหุ่นปุ่นอืม
Mm.
อร่อยไหม
Mm. Mm.
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บหลายเด้อ
Mm.
อืม
Yummy,
อืม
yummy, yummy sauce.
แซ่บหลายเด้อ and spicy เผ็ดมากๆ
Mm. Maybe need uh, wasabi. Make hot.
<coughs> โอ้ this here you
No hot.
too spicy but do you want wasabi? You want
No, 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 no.
I put? No.
<coughs> This enough.
<laughs> พี่น้อง
You don't have a salad wrap.
อ๋อเพิ่นอยากได้ผักสลัดนะจ้าพอดีมันเหมือนเนาะบ่ได้ไปเก็บมาให้เพิ่น
Mm.
ห่อข้าวเหนียวนะจ้าเพิ่นเอาข้าวเหนียวเอาผักสลัดพันข้าวเหนียวพันเอ่อหอยแมงภู่เนาะจ้าอร่อยมาก
Mm. Mm. Mm.
อืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝรั่งในเด้อจ้า
Mm.
เคยฝรั่งหัดกิน
Mm.
กินง่ายๆ
You goodbye.
อืม
You enough?
พอแล้วเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเผ็ดพี่น้อง
You think enough?
เออโอ้อีนับบ่เผ็ดหลายพี่น้องเผ็ดหลายไหม
Mm.
<laughs> เผ็ดหลายพี่น้องเพิ่นหัดกินเนาะจ้ะแต่ว่าอั่นบ่ใส่พริกเพิ่นก็บ่บ่กินเด้จ้ะพี่น้องเพิ่นก็ฝึกพยายามเพิ่นบอกว่าเมื่ออยู่เมืองไทยเพิ่นสิได้กินได้ทุกอย่างนะจ้ะพี่น้องอืมอืมอืม
Mm. Mm. No, I full.
อืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝรั่งในเด้อ
I like go share.
ขอบคุณพี่น้องหลายๆสวัสดีจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าขอบคุณหลายๆจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า
Bye. สวัสดีครับพี่น้อง
บ๊ายบายอืม
See you next time.
อืม see you next time.
ありがとう。
อาริงาโตนะ <laughs>
Little, little and little. Oh, I think sand. Mm. Mm, no. You can have more. Okay. Oi, oi, oi.